คุณสนใจที่จะให้ความรู้ในการร่วมเพศกับฉันไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะใน The Sims สี่ กับ Challenge มีแฟน สิบ คนโดยห้ามโป๊ะ ก็วันนี้นะคะ เฮล่าอยู่ในเทศกาลวันพูดคุยเยี่ยงโจรสลัด และวันนี้น้องจะต้องไปแคสงานตอนเที่ยง อ่ะ กินข้าวก่อน จอนนี่ก็ยังคงหลับอยู่นะคะ พอกินข้าวเสร็จแล้วเรามาฝึกฝน เล่นกีตาร์อีกนิดนึง พูดคุยเยี่ยงโจรสลัดเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างอะ อ่ะ แล้วก็กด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 ไปนะคะ ว่าต้องทำอะไรเนี่ย ปลดทุกที่หัวเรือ <laughs> มากินข้าวเสร็จแล้วก็ล้างจาน จอนนี่คะ คุณตื่นแล้วคุณก็กลับบ้านไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีแฟนสองคนแล้ว เห็นไหม เอ่อ เนื้อคู่ แล้วก็เนื้อคู่ ทักษะไหวพริบยังอยู่ที่ระดับสามอยู่นะคะ อ่ะ จอนนี่ คุณจะไปไหนก็ไปค่ะ เศร้า เอ่อ ความเศร้าที่แบ่งรับมานะคะ จากความรู้สึกใกล้ชิดต่อใครสักคนที่รู้สึกเศร้าอยู่ คุณจะเศร้าทำไมคะ ทำฉันเศร้าไปด้วยเลยอ่ะ หรือว่าคุณรู้สึกว่านอนกับฉันเร็วเกินไป ใช่ไหม พูดมา หรือว่าคุณ คุณไม่ได้อาบน้ำ คุณเลยเศร้า อ่ะ whatever อ่ะ เราก็มาเล่นกีตาร์ฝึกฝนไปนะคะ จนถึง จนถึงกี่โมงเดีย จอนนี่คงต้องไปแล้วล่ะ ขอบคุณที่มาเที่ยวเล่นกับฉันนะ อ่า ให้ถึงระดับสามเลยนะคะ แล้วเราก็ไปฝึก อันนี้นิดนึง โอเค ถึงระดับสามแล้ว มาฝึกซ้อมการแสดง ซ้อมการแสดง อ่า ถ้าเราทำให้ถึงสามเลยได้ไหม
Bibinai, Bibitet, Varano, Fuino,
ฝึกเสร็จแล้ว
Wasusa,
เที่ยงโอเค
Lamichi, Espana.
อีก อีกนิดนึง
Uh-huh.
ฝึกพูด
Open.
จะเที่ยงละ
That one. One Hoopa, Abenori, Rosla, Basna, Trip, Shushka, Ula, Fabas, Beba, Sabao. So in a Yasamba, Ubi, Anor, Nobi, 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 Prestige, Garthura,
โอเค เรียบร้อย จะเที่ยงแล้วนะคะ
Mace,
เดี๋ยวเราได้เวลาที่จะ
Fonil, Slefador.
ต้องไปแคสงานแล้วก็กลับมาออกกำลังกายสักนิดสักหน่อยแล้วกัน ขับถ่าย โอ้ย เรายังไม่ได้ เอ่อ ทำเกี่ยวกับเทศกาลเลยนะคะ เอาน้องไปแคสชุดนี้จริงดิ จริงอะ มันจะดีเหรอ อ่ะ ปล่อยน้องไปแคสนะคะ ไปแคสเที่ยง จะกลับมากี่โมง แล้วดูว่าน้องจะแคสผ่านหรือเปล่า อุ้ยผ่านอยู่แล้ว ทำไมจะไม่ผ่านล่ะเนาะ เออ ไปชุดนอนสักขนาดนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปวิ่ง เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ไปวิ่ง ผ่านต้องทำอะไรบ้าง เล่นฝึกทักษะพัฒนา ทักษะการเล่นกีตาร์ของคุณ แล้วก็พัฒนาทักษะไหวพริบของคุณ อ่ะเดี๋ยวไปวิ่งก่อนดีกว่าเนาะ แล้วค่อยกลับมา กลับมาทำเทศกาลอันนี้ต่อ ดีไหม ไปวิ่งแล้วก็กลับมาอาบน้ำ เออ ถ้าไปวิ่งแล้วน้องก็จะอยากอาบน้ำอ่ะ คนหัวหนาว ปิดระบบนะคะ เปลี่ยนชุดนี้ แล้วเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนชุดวิ่งอีกทีนึง ฮึบ โอ้โห เปลี่ยนชุดแบบมัดผมเสร็จสรรพเรียบร้อย ดูซิในละแวกบ้านเราเนี่ย มีใครหน้าตาดีบ้าง แล้วเบื่อจอนนี่แหละ ได้ไปทีเบื่อแล้ว หาเหยื่อคนใหม่ดีกว่า คนนี้ก็ เอิ่ม วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ไม่อยากวิ่งที่บ้านแล้วอ่ะ แต่ว่าวันนี้เทศกาลนู่นนี่นั่นมันเยอะเกิน อ้าว เสี่ยมี เสี่ยมีมายืนทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย อืม ยืนนิ่งเลยนะคะ เสี่ยมีทองคำขาว น่าจะเป็นเศรษฐีบ้านข้างๆเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล อ่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง เหงื่อออกแบบว่าสมจริงสมจังมาก ดูสิ บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังใหญ่เวอร์ อุ๊ย โชคมาหา เอาไงดีอะ โชคมาหาทำไมอะ อืม น่าเบื่อจริงๆเลย อ่ะ เล่านิทานไปซะเลย อยากมาหาดีนัก แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะที่ยังไม่ได้ทำ แต่ฉันว่าฉันจะไปเที่ยวเล่นบ้านเพื่อนซะหน่อย ต้องอาบน้ำไหม ไม่อะ ฉันยังไม่อยากคุยกับคุณ
R.
ฉันจะไปหา อุ้ย นี่เยือนถ้วยฟูดีกว่า ไปกับโชคดีไหม ไม่เอาอยากจะไปแบบผู้หญิงผู้หญิงคุยกัน
Guaymar, Bimu Reese, Freebar,
เล่าเรื่องอยู่นะคะ
Skrillywood, de Pirate.
เล่าเรื่องเกี่ยวกับท้องทะเล ถึงแล้วนะคะบ้านของถ้วยฟู เอ้ย ตาลอยๆนะ เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เอ่อ
In the boosh.
พูด
<laughs>
คุยเขย่าขวัญเนาะ
Ah, Nopsa.
ตื่นเต้นเรื่องกีตาร์ดีกว่า
Fush, Benorf.
ถามถึงชีวิตรัก
Oh.
ส่งต่อวิญญาณอยู่ไหนอะ
Upate.
Pleve. Tanif Fazoo Pliva Panim.
นิทาน
Loonies. Gelsi. Nepa.
อืม นี่ส่งต่อจิตวิญญาณแห่งวันพูดคุยเยี่ยงโจรสลัด
Himbableeve? Huh? <laughs> Oh, Panadiola. Zon.
อ่ะ คุยกันเสร็จแล้วเราก็มาเคาะประตู บ้านเธอสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เลี้ยงผึ้งด้วยเหรอ เปลี่ยนชุดเป็นคนเลี้ยงผึ้ง สร้างสายสัมพันธ์กับผึ้งหรือรบกวน เดี๋ยวเปลี่ยนชุดดีกว่า เฮ้ย มันเปลี่ยนให้เลยเหรอเนี่ย เคาะประตูก่อน อ่ะ
B. Shorg.
เอ้า ทำไมเดินไปไม่ได้อ่ะ มาที่นี่
Ooh.
แล้วก็เดินเข้ามา เอ้า ล็อกประตู เฮ้ย เอ่อ สรุปเราเข้าบ้านเธอได้ยัง ยังไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ เคาะประตู อ้าว เดี๋ยวนะ จอนนี่ คุณมาที่นี่ได้ยังไงคะ อะไรกันเนี่ย อุ้ย แล้วก็เดิน เออ เคาะประตูเข้าไป หรือว่าต้องเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดเป็นหน้าร้อน แล้วก็เคาะประตู
Beneka.
ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมน้องเคาะประตูไม่ได้นะคะ
Mayumo.
เกิดจากอะไรเอ่ย ตรงนี้ก็ล็อกประตูทำไมอ่ะ ไม่ล็อก เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เคาะประตู
Yadaboo. Yadaboo.
เชิญเข้ามา เชิญเข้ามาหาใคร
Marik Poshima?
เข้าบ้านไหมคะจอนนี่
Oh, Tinquil.
ถ้า
Sinike. <laughs> Sawada.
ถ้าคุณเข้าได้เนี่ย ฉันจะตื่นเต้นมากเลย
Uh-huh. Yibs.
เอ้า เคาะได้นี่ อ๋อ อย่าบอกว่าเมื่อกี้จอนนี่ คือยืนบังอยู่ จ้ะ โอเค ไหนแล้ว โอ้โห ถ้วยฟู เธอคือเพื่อนมาหาน่ะ เธอมาทำอะไรอยู่คนเดียวข้างบนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวฉันไปนั่งรอห้องนี้ก็ได้ ส่วนจอนนี่ คุณมีพิรุธนะคะ คุณมาหาถ้วยฟูทำไมคะ อ่า งีบหลับ ถ้างีบหลับตรงนี้ มันจะขึ้นให้ไหมอะ น่าจะได้นะ ดูบ้านเขาสิ บ้านหล่อนโล่งๆนะ แต่ก็แอบสวยแบบแปลกๆ ดูชั้นบนหน่อย ห้องนี้โล่งจัง ตั้งใจทำเป็นห้องอะไรหรอ แต่ว่า เออ โอเค เดี๋ยวเราขอนอนก่อนแป๊บนึง เธอนี่ไม่พูดไม่คุยกับเพื่อนเลย อ่ะพอและ จอนนี่ก็กลับไปแล้วนะคะ ในเมื่อเพื่อนไม่คุยกับเรา เราก็กลับบ้านค่ะ รออะไร เอ้ยเดี๋ยว เดินโป๊มาเฉยเลยอะ โอ้โห แจ่มมาก อ่ะ เรากลับมาบ้านแล้ว โชค ใครให้คุณมาเข้าไปในบ้านคะเนี่ย เออ ฉันต้องการจะฝึกเล่นกีตาร์อีกสักนิดนึงน่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงาน เข้าใจไหม อ้าว พัฒนาทักษะไหวพริบของคุณเสร็จสมบูรณ์ เสร็จแล้วเฉยเลย อ่ะ ดูซิ ความรู้ในการร่วมเพศ เราควรเพิ่มไหม อุ๊ย ทอมมาแอบดูอีกแล้วเหรอ ตายแล้ว อ่ะ เพิ่มทักษะกีตาร์ของเราให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนละกัน ดูดิ มาแอบดูอ่ะ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการฝึกเล่นกีตาร์ อ่ะ เรามาซ้อมการแสดงต่อเลย ทำไมอันนี้ไม่ครบสักทีอ่ะ เออ
Uh, Yabia, Varano, Quino, E, Cheney, Suna, Gabobia,
ดูทักษะการแสดงอ่ะ ให้ครบสามแล้ว กันนะคะ
Lamichi, Et Yoyam Bobane, Quino, E, Lenard, Lamichi, Et Varinoi, Suna, Gab, Bibinai.
ไหวพริบสาม แล้ว
Ni Blanouche.
โอเค เราไปล้างจานก่อน
Uh-huh.
ทักษะการแสดงขึ้นสูงแล้ว โชคคะ คุณจะมาทำเหมือนที่นี่เป็นบ้านของตัวเองไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะใสๆต่ำตมเนี่ย คุณบอกฉันนะ <laughs> เอาน่ะเพื่อความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ให้ทอมเขาได้มีอะไรทำหน่อย คุณสนใจที่จะให้ความรู้ในการร่วมเพศกับฉันไหมคะ
Zerpa.
<laughs>
ผมจะสอนคุณทุกกระบวนท่าเลย ปิดทีวีก่อนนะคะ อ่ะ ไป ฮึบ โอ้โห
Tenna fish.
ให้ดูทอม ทอมเขาไปแอบดูนะคะ
Hmm. Renavu.
<laughs>
Tenna fish.
บนโต๊ะก็ได้อ่ะ คิดดูสิ อุ๊ย ดูแค่นี้ก็รู้ว่าเขาหุ่นดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
Hmm. Renavu.
เราก็หุ่นดีค่ะ ส่วนทอม อุ๊ย เขา ทอม คุณทำอะไรคะ คุณทำอะไร <laughs> อุ๊ย เขาแอบถ่ายรูปเราด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นอะไรก็ไม่รู้ ทำไมไม่เซ็นเซอร์
Bim Kella.
ตายแล้ว ความรู้ในการร่วมเพศจะเพิ่มขึ้นไหม
Hmm.
อืม เพิ่มขึ้นนะคะ
Cosm Gilma?
อ่ะ เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า
Snoofanoosh? Cosm Gilma?
เดี๋ยวฉัน ฉันเริ่มมีความรู้ในการร่วมเพศแล้วค่ะ
Flarbendorfa?
ฉันจะขึ้นให้คุณเองนะคะ
Snoofanoosh? Flarbendorfa?
วิอย่า บอกนะว่าเขาใส่แว่นทำอะ
Cosm Gilma? Snoofanoosh?
เขาใส่แว่นทำจริงด้วย
Flarbendorfa? Cosm Gil...
<laughs>
Flarbendorf... Snoop...
โอเค เราก็ปล่อยให้น้องทำไป
Uh, Scufa. Yalg. Elfin Obero.
เรียบร้อยนะคะน้องไปอาบน้ำได้เลยค่ะ
Oh, nay. Drop your bosa.
อาบน้ำแบบเพ้อฝันถึงท้องทะเล
Oh, nay. Drop your bosa.
อุ๊ย
Fimemis.
ดวงตาเปิดกว้างนะคะ
Numina.
เฮล่ารู้สึกหลงใหลในมุมมองที่เต็มไปด้วยซิมเปลือย
Benarfabi.
Ah, Pomeray Bahira.
กายอยู่รอบข้างโอ้โห
Uzzy.
นอน
Oh, Ruskan,
เอ่ อ
Pima,
ความรู้สึกใกล้ชิดกับใครสักคนรอบข้าง
Galimpo. Oh, Xanahoy Sambisi.
เฮล่ารู้สึกดีที่ได้ใช้เวลากับใครสักคนที่เธอรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วย
Car. Oh, nay. Brop your bosa.
ความเสมอภาคทางเพศนะคะ
Fimemis.
เมื่อร่างของเฮล่า
Lofa Pelfoy.
กับคู่ขาของเธอสอดประสานในลีลารักอันงดงาม จากที่พวกเขาเป็นคนละคนก็หลอมรวมกลายเป็นหนึ่งนะคะ โอ้โห โชคคะ คุณทำเสร็จแล้วคุณกลับบ้านเลยเหรอ โคตรชิ่ง โคตรไว ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็นอน ใช่ไหม วันนี้ก็น่าจะจบเทศกาลไปแบบ มัน มันควรเต็มได้แล้วเนี่ย เราทำไปหลายอันแล้วเนี่ย พูดคุยเยี่ยงโจรสลัดนะคะ ว้าฮ่าฮ่า ได้เวลาฝึกภาษาโจรสลัดกันแล้วสหาย ในวันนี้เองจะถูกส่งเสริมให้พูดเยี่ยงโจรสลัด อืม โอเค เขายังคงมาถ้ำมองเราอยู่อ่ะ แต่คุณมองตรงม่านนะคะ มันไม่เห็นอะไรนี่ <laughs> เดี๋ยวก็จับทำหลัวซะเลยนี่ อ่ะ เราจบจากจอนไปแล้ว เราก็ต้องมาต่อกันที่ใครอีก พัด โอ้ พัดนี่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อืม คนนี้ อุ๊ย หรือว่าเราจะกับผู้กำกับ อุ๊ย มันอาจจะทำให้อาชีพการงานของเราเนี่ย มันโลดแล่นไปไกลเลยนะ อย่าลืมถ่ายรูปเพื่อ เพื่อที่เราจะได้โด่งดังด้วยไหนถ่ายรูป เพิ่มสตอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนอน กินข้าวก่อน รู้สึกยั่วยวนนะคะ จากการอาบน้ำฝักบัว ร้อนๆทำให้คุณรู้สึกได้ดีจริงๆ รู้สึกอะไรอะ อาบน้ำฝักบัวแล้วรู้สึกยั่วยวนก็มา อ้าว อาหารในตู้เย็นหมดแล้วเหรอ
Window, window.
อ๋อ เหลือแต่จานเปล่า เน่าเสียแล้ว
Hmm.
ตอนนี้ประจำเดือนน้องหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะคะ
Huh. Mm.
ไม่มีแบบปวดท้องปวดนั่นปวดนี่อีก อืม ฟึบ อุ้ย ตกใจหมด ทอมเอ้ย เดี๋ยวฉันกินข้าวก่อนแล้วก็เก็บกวาดอาหารเน่าเสีย เอ่อ ทำงานพรุ่งนี้ เอ้ย วันนี้เนี่ยแหละ เพราะตอนนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะคะ เอาหญิง นั่งกินค่ะ เวลาหนึ่งทุ่ม เออ โอเค วันพูดคุยเยี่ยงโจรสลัดสำเร็จลุล่วง โอ้ยเยี่ยมเลย ไหนดูนี่เท่าไหร่ละ แปดร้อยห้าสิบนะคะ เอ่อ กินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปนอนเนาะ
Shwaybi. Shwaybi.
อ่ะ น้องน่าจะอิ่มแล้วนะคะ เก็บกวาดแล้วก็ให้น้องนอนไปเลยค่ะ ปึ๊บ โอ้ ทอม ทอมคุณมาทำอะไรคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ได้เวลาปิดคลิปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
La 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 la. La la. Ah. Ah. E. Ah.